ดียามค่ำคืนครับมื้อนี้มาเบิ่งเบ็ดครับ มีฝนพายุมาครับ ก็เลยมาใส่เบ็ดอ้ายคือบ่เนาะโอ้เหยื่อยังเหลือครับนี่ เป็นเหยื่อเป็นปลาขาวครับ ไป มื้อนี้ให้ลูกชายครับ มาเป็นตากล้องให้เฮา หลังแรกผ่านไปครับ บ่มีหยัง นี่ได้ใส่บ่เนาะจำบ่ได้แล้วพี่นิว คือสิบ่ได้ใส่แล้วมั้ง เฮ็ดจั่งใด น่าสิบ่ได้ใส่ น่าสิไปใส่อยู่ทุ่งเลย พู้นล่ะใส่อยู่งั้นน่ะ น้ำหลายน้ำหลาย ฝนมาตกช่วงตากข้าวครับ มันก็แย่อยู่แบบนี้ ชาวไร่ชาวนาก็ลำบากครับ ใส่เบ็ดเรา หลังนี้เป็นจั่งใด คือแหน่บ่ ว้ายเหยื่อยังเหลืออยู่ บ่หมานบ่หมาน มาทางพี้ พี้เด้ โอ้กบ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  จับเอากบบ่ กบมันลงหม้องนี้ มันไปทางใดเมื่อกี้ อุ้ยไปแล้ว หลังนี้บ่ถือครับ เห็นเหยื่ออยู่ครับนั่น ขาวๆ ฮะ ไปทางใหม่ น้องพี่ ได้จักโตบ่น้อครับมื้อแลงนี้เนาะ
อ้าว พ่อไปไม่ได้
<laughs> โอ้ลืมไป ตากล้องเฮา เหยื่อยังเหลือครับนี่ เหยื่อยังเหลืออยู่ บ่ถืก ทางพี่เด้มาเบิ่ง โอ้ทางพี่ หอยเชอรี่เล่นเหยื่อเฮาครับ เหยื่อที่ใส่นี่เป็นเหยื่อ ปลาขาวนะครับ โยนลงหอมแต้ม ไป แลมโบ้
ว้าย
เสียงอิหยังจอมแจม เหยื่อเหลือบ่หม้องนี้ เอาเหยื่อเหลือครับ ปล่อยผ่าน อ้อย
พ่อได้ใส่ทางขวามือไหม
ไม่ได้ใส่ ตรงนั้นน้ำมันลึก ไม่ใช่น้ำมันลึก อันนี้ก็เหยื่อเหลือพี่นิว นี่ถูก เบ็ดเรามีน้อย
ไม่ได้ปลาเลยแหละมั้ง
สงสัยอยู่ อันนี้ก็เหยื่อเหลือ แผนกล้องไปตรงไฟฉายหน่อยอันนี้ถูกแล้ว มาแล้วครับ
ปลาช่อน
10นี่มาดูใกล้ๆนี่ มาแล้วมาแล้วนี่ เห็นบ่นี่
ช่อนตัวเล็ก
ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ขาเดหลายๆตัวกะ พอแต่ปนอยู่เด้อนี่ อ้าวเหยื่อลอยเลย กินเลิกอีกต่างหาก ปลดได้บ่น้อบัดนี้โอ้ ว่าอยู่ที่ล่ะ เป็นจังซี่เอาจังไดล่ะพี่นิว
เอากลับบ้านไปสามหัว
เอา เอามา 10ตัวบ่ใหญ่ครับปลาคอ ตัวใหญ่นี่เป็นจั่งใดเนาะตัวใหญ่ อยู่ทางใดหมด อันนี้เหยื่อยังเหลืออยู่ เห็นเหยื่อลอยอยู่ขาวๆ นี่จะได้มาซุ่มนี่ ทางพี่เด้ ถืกบ่หรือจั่งใด คือจั่งอุยุอาญะอยู่ โอ้เหยื่อยังเหลืออยู่ครับ บ่ถืกบ่ถืก ทางพี่เด้ เอาไปเบิ่ง ปุ่นก็บ่ถืก ว้ายได้ตัวเดียวเท่านั้นตัวนี้ อ้าวเหยื่อหมดครับหม้องนี้ ปลาคอใหญ่ สิมากินสิละ อ้าวเหยื่อยังเหลือ เรียบร้อยครับได้ตัวเดียวครับแรงนี่ บ่คือปานใด โอเคครับ ส่ำนี้แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ